สวัสดีค่ะ Good morning. วันนี้มาพบกับ Teacher เดือนนะคะ Teacher เดือนจะพาเด็กๆมาอ่าน มาท่องเลข 1 ถึง 10 กัน เด็กๆคนไหนท่องได้ อ่านได้ ท่องตาม อ่านตามไปพร้อมๆกับ Teacher เลยนะคะ เลข 1 เลข 1 เหมือนเสาธงตั้ง เลข 2 เลข 2 เหมือนเป็ดลอยน้ำ เลข 3 เลข 3 เหมือนนกบิน เลข 4 เลข 4 เหมือนเก้าอี้นั่ง เลข 5 เลข 5 เหมือนสิงโตอ้าปาก เลข 6 เลข 6 เหมือนไม้ตีกอล์ฟ เลข 7 เลข 7 ขีดตรงลากเฉียง เลข 8 เลข 8 เหมือนแว่นตา เลข 9 เลข 9 วงกลมลากลงมา เลข 10 เลข 10 มี 1 กับ 0 ค่ะ Teacher ก็พาเด็กๆอ่าน พาเด็กๆท่องเลข 1 ถึง 10 แล้ว เด็กๆคนไหนอ่านได้ท่องได้ตาม Teacher บ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป Goodbye สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.